แสดงไปก่อน
เป็นได้เดี๋ยวนี้สบายใจ
บ่โกย
ฮาโกย
อย่ากลับมาก็แล้วกัน
อ๋อปานนั้นพุ่นน่ะ
ว้าผากเราเลยเด้อันนี้เราเห็นแล้วเสียความรู้สึกได้จะเว้านี่
บัดที่เขาเฮ็ดใส่เฮาได้ซะ
อืมคิดจังได๋มื้อนี้คือออกมาเว้าแบบนี้
นั่งเก็บเจียนั่งเก็บเจีย
เฮาอยากเว้า เฮาอยากเว้าแต่โดนแล้ว
หึ อยากเว้าแต่ลนแล้ว
มันอยู่ดี
มัน
วานนี้ย่างหมดมื้อวานนี้เฮาว่ามื้อนี้เฮาว่าสิบ่มาแหละมื้อนั้นจังว่าสิมา
อืม
เฮาก็เลยจำเป็นมาพี่ก่อนว่าเพิ่นว่ามันมีเวียกเด้เพิ่นสิมาติดอันนั้นจักเฮาสิติดหรือบ่เพิ่นว่าให้ติดจ่ายเดือนละละแสน
เจ้าสิมีเงินให้อยู่บ่ล่ะเดือนละแสน
ก็ยังว่าแหละ
ติดหยัง
คันเฮาบ่อยู่เฮางับเบิด
เอาเว้าซุมื้อนี่เว้าตรงๆนี่คือเจ้าไปขายโตนำบ่นี่
ขายโตนำพร้อมหาหลอกเก็บพร้อม
ป๊าสามโมเฮ็ดไปทุทิพทั่วแดนนะบัด
เอาเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดเฮ็ดโดนมานานน่ะบ่อันนี้
จะได้
คือว่าไปพัวพันเขาแบบไรอันนี้
ไปขอเงินนำเลา
ขอเงินน่ะว่าข้อยบ่มีแหละข้อยให้นอนนำจังซี่โลดบ่
บางเทื่อเลาก็บ่ได้นอนนำบางเทื่อเลาก็เอาให้
อืม
เอ้ยเจ้าอย่าไปมั่วทุทีปได้สามโมเอ้ยเป็นโรคเอก
โอ้ ยเนาะโอ้ยไผสิกล้า
เสียชีวิตแท้ใดข้อยสิบอกเจ้าเด้อสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าดุงเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลคือเก่าคือเดิมเนาะพี่พี่น้องเนาะจังใดก็ทางสาวนวลกับพระพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าดุงเด้อเบิดสุขุสุคนอย่าเผาเปิดเผานายกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าทางสาวนวลกับบนเวียนมาแต่แถวนี้ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้เนาะก็สิมาถามทางอ่าสาวโมที่ว่าแม่น้องสมโอเราฝากเงินมาให้ทางสาวโมแล้วก็ผ่านทางเอื้อยละเนาะพี่น้องเนาะอ่าเนาะก็คือเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นก็ส่งอ่ามื้อซืนนั่นเนาะเพิ่นส่งเสียงมาบอกทางสนวนว่าเฮายังบ่ได้เสียอ่าประกันนั่นสังคมว่าซั่นเนาะเพราะว่าเงินน่ะหกสิบพันเนาะแล้วแม่เราก็เว้าให้ฟังอยู่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็เข้าไปถามทางลาวเบิ่งเนาะเราเอาเงินไปซื้อหยังพี่น้องเอ้ยทั้งที่แม่น้องสมโอเราก็ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะทั้งที่เราก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเนาะเรายังเอาเงินมาให้ทาสโมพี่น้องเอ้ยน้ำมงน้ำใจเราเนาะยังให้ทาสโมเสียค่าสังคมเนาะอ่าถ้าเราบ่ดีนี่ก็บ่มีสิทธิ์ที่ว่าเออเราสิเอามาให้ทาสโมเนาะก็ถือว่าเราดีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเราก็บ่ปะบ่ทิ่มทาสโมเนาะยังฝากเงินมาให้ทาสโมพี่น้องเอ้ยอ่ะจังไดบ่ว่าลายใหญ่กันห่างก็เข้าไปหาทาสโมเลยเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะพี่น้องเอ้ยมันอยู่เฮือนอยู่ซานบ่หรือว่าแนวใดเนาะโอ้มีประตูประตูหัวได้เพิ่นก็ได้อาจสิอยู่เฮือนอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้โหเริ่มหกอีกแล้วเจ็บมุมนะ
เฮาได้เฮาก็ถืออีมนไปนำ
บัดนี้แหละ พังจะเว้านี่คือสมมุติว่าเงินได้มาเนาะเป็นรถลานี่ เป็นพัสดุที่ว่าต่อตีนต่อมือพระเจ้าเนาะ
แม่น
และถ้าสมมุติรถเพมาบัดได้เงินได้คำมาแล้วผัด
อืม เอาสบายดีทางสะโม
เป็นส่วนที่ว่าอ่า เจ้าเป็นคนรับผิดชอบบัดทางหน้าบัดเก็บไว้ให้ลูกอย่างเดียว
แม่น
แบบนี้
แม่น แม่น
คือจะบ่ได้ออกช่วยกันซ่อม
คันใส่น้ำมันน่ะเออมันขายนำกันแต่ว่า
อืม อืม
ลิ้นนี่นะเฮาว่าเอื้อย เฮาอยากเปลี่ยนลิ้น
อืม
โอ๊ยบ่พาวก่อนนะ บ่พาวก่อน เงินอันนี้แม่นให้ส้มโอ
อืม
บัดนี้เฮาเพิ่นมีเงินสามพัน
อืม
เงินเฮาอยู่ในถุง เฮาเพิ่นเอาไว้ซื้อกินเอาไว้กินนำกันหั้นแหละ
อืม
ก็จกไป เหลือสิบพัน
อืม
โอ้ยเฮาก็บ่ซื้อหยังแล้วเฮาก็บ่มีแนวกิน เป็นซื้อกินให้มนต์หั้นแหละแล้วก็จบเฮาว่าซี้แหละเฮาบ่มีเงินเด้
อืม
แม่นหยังเว้าเรื่องหยังนี่
อืม เว้าเรื่องอันนี้ข้อยถามเรื่องเทปเรื่องอันนี้เพิ่นเรื่องตู้เรื่องหยังแล้วเพิ่นก็เว้ามาเลยบัดนี้
อืม
คันว่าเราไปผู้เดียวแหละคันว่าได้หยังมาก็สิเป็นของเราผู้เดียวหั้นนะคันคือว่าอยู่นำกันแล้วมัน้สิแบ่งส่วนหรือว่าแบบเผลอๆคันเราคันเราเก็บได้แล้วสิเป็นของเราเลยสินะ
โอ กรณีเนาะ อืม
เทื่อของเฮาเก็บมาก็เป็นของลาวนะ
อืม
บ่แม่นของเฮาอีก
เอาก็ว่าแบ่งปันกัน
บ่ได้แปลงอีก
เอาไผสิสะไผสิได้เก็บสมมุติว่าเราได้เก็บเราก็เอาเอง
อืม
เออของเราน่ะเก็บนะเฮาเราเอาแต่ว่าเฮาบ่ได้วนว่ากับของเรา
อืม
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 บัดของเฮามันเก็บมาได้ซะ เป็นหยังเราคือเอาของเฮาไป
อ้าว โอ้เจ้าบ่ได้เว้าต่อหน้าเราอันนี้นะ
เอาจั่งใดคันเว้าต่อหน้า
บ่
บ่ยอมรับอยู่ดี
อืม
อ้าว บัดเวลาข้อยถามอยู่ต่อหน้ากันมันคือบ่เว้า
ถ้าเบิ่งการกระทำเราก็รู้
อืม เวลาเราไปบัดเว้าเจ้าก็เลยโอ้ย
เคลียร์กันบ่ตกบ่แตกนะ
หูหลังบ่มา อิหยังชูนหยังขึ้นน่ะจูนแฮงบ่มื้อนี้โว้ย เว้า
ระบายเต็มร้อยนะแต่คือที่ผ่านมาหั้น
ระบายบ่โอ้ระบายความในใจโอ้ยให้ข้อยดีกว่าหน่อยหนึ่งค่ะ
อืม
ฮะข้อยแล้วบัดนี้มาอั่น
ข้อยบ่ได้ไปเก็บนำกระแบงให้แหน่ติบ่
เออแบ่งให้แหน่กว่า
บ่ได้มาฟังปีใหม่ซะโม
<laughs> โอ้ซื้อบ่ค่ะ
บ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวซะ
เก็บแล้ว
เก็บไว้ให้เฮีย
โอ๊ย ผม
บ่เชื่ออีก
หือข้อยบ่เชื่อเจ้าเดี๋ยวนี้
ก็ยังแกะกล่องติ
เอามาให้ข้อยมาเบิ่งใกล้ๆดูค่ะ
บ่เชื่ออีกแล้ว
รู้จักวิธีใช้เลยเด้อสาวกันแล้วกัน
เออเอามาเบิ่งใกล้ๆมึงดูเจ้าคือแกะออก
ยังใหม่เลยสำนวนเอ้ย
จากถุงยางคักแท้
โอ้โห
คนดี
คนดีพีคุ้มบ่
แม่น
คุ้มเกินนักเรียนการเก็บทุกอย่างอันนี้หาหมอไพ่แม่นบ่นี่ค่ะ
อืม
มันแม่นบ่สามโมงเก็บนี่สามมุกเจ้าเชื่อบ่ไป ข้อยบ่เชื่อจักร้อยเลยอันนี้นะฮะ เว้าดีชะโม
ไปเอาอยู่ไส คันบ่เอา
หึ
เฮาก็บ่ได้คิดดอกว่าสิได้ใหม่ๆแบบนี้เนาะ
มันเป็นไปได้บ่เพิ่นถิ้มนั่นน่ะ
เหมือนเป็นรักของเขามาไปอย่างฮะ
สิไปเฮ็ดทุทีปได้ชะโมย
อืม
เชื่อได้ผัวเฮาก็นำหลังอยู่
หึ
ลัดซ้ายลัดขวาอยู่แล้วพี่
ผัว
ผัวเฮาหั้นแหละ
ว้าย
ผัวเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
ผัวเฮาผัวเฮา
โอ
เออ้ <laughs> โอ้ยบ้านเมืองข่อยเอ้ย
ย
ผัวเฮาลัดซ้ายลัดขวาเทื่อก็ไปลักอยู่บ่อนมืด
อ่า ฟังแหน่คือว่าผัวเนาะ
เออ
สิไปเอาเวลาตอนใดไป
เอารักษาบัดนี้หันพ่อจะไปนำบ่ซะ
ฮะ
ไปนำเก็บ
เอาพ่อนายนายในทางอันนี้โอ้ยเจ้ากันเนาะ
เออ โอ้
บ่แม่นพ่อเราได้เดี๋ยวนี้นะ
ย ไม่แล้วหักมาแบบนี้เนาะ
สามโมนี่เฮ็ดงงๆเลยสามโมนี่
เออ
โอ้ยเนาะ โอ้บัดนี้นั่น
เฮาบ่คือเพิ่นดอกเด็กได้หยัง
เพิ่นสังเกตชุมเจ้าบ่เวลาไปนี่ไปหั้นน่ะเพิ่นสิตามก้นลัดซ้ายลัดขวา
แม่น
อื
นั่น
ม
เพราะว่าคัน
แนวใดบาดนี้
มีผู้ชายน่ะ คันอ่าคันเป็นผู้ชายน่ะเพิ่น ก็เฮ็ดแนวแปลกๆน่ะเขานำ
อืม
อืม
อันนี้
ผู้หญิงอันนี้
แม่นมีแต่ว่าเขาติดตามไปซื่อๆ
บ่ข้อยถามเจ้าตรงๆอย่าบอกนะว่าเจ้าบ่ได้อาบน้ำตั้งแต่มื้อแม่น้องชมพู่จากไป
อืม
เฮาก็อาบอยู่
มื้อไปเฮ็ดเวียกฮะ
เฮาอาบอยู่
ผู้หลังคือมุมคือเก่าซะ
ฮะ
<laughs>
ฮะเพราะมันเย็นซื่อเฮาว่ากินอันนั้นแหละเฮาว่าสินอ้น
มึงนี่น่ะโอ ยหน้าตาบ่รูปเลยแม่นบ่
สบู่สะแบงบ่ได้ใส่บ่
อื
บ่อาบจนกว่าเฮาว่านี่แล้วก็นอน
ม
ฮอดอยู่บ่สามโอ
ไปนี่แหละ
<laughs> อาบจักจั่ว
เอามีแม่คนหนึ่งเนาะเราถามเข้ามาแบบส่วนตัวเนาะพี่น้องเอ้ยอันลูกเอ้ยแล้วว่าขอโทษเด้ออันขอถามแหน่ล่ะว่าเออถามมาได้เด้อแม่เอ้ยบ่มีปัญหาหยังดอก
อืม
อันลูกไปหาสาวโมก็กินอยู่บ่นี่หันนำสาวโมก็ได้ล่ะว่า สาวโมมีหยังให้ข้อยกิน
อืมขนาดเฮายังบ่ได้มี
อ่าบ่ได้กินหยังเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้ามีก็ยังบ่กล้าซีมนำลาวสำหรับจักว่าสิเฮ็ดแซ่บหรือบ่แหละ
คันเฮามีเงินตอนนั้นก็เฮาก็ เคยมีตอนนั้นก็ เขาว่าเอาความดีเข้ามาก่อนโลด
อืม
อืม
ความชั่วเขาปาทิ้งไว้เฮาเลย
เออ บ่เป็นหยังเจ้าก็รับเอาหั้นแหละเห็นได้ใส่
ถึงยามหับเอาแล้วเป็นเป็นแบบนี้ค่ะ
อืมก็เลยบ่กล้าเว้ามื้อนั้นค่ะ
เออ
อืม
อืม
ก็เลยเฮ็ด
ก็เลยไปก่อน
ตึงๆตังๆ โอ
เลยแสดง้ไปก่อน
อืม
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้สบายใจ
บ่โกย
ฮาโกย
อย่ากลับมาก็แล้วกัน
อ๋อปานนั้นพุ่นน่ะ
ว้าผากเราเลยเด้อันนี้เราเห็นแล้วเสียความรู้สึกได้จะเว้านี่
บัดที่เขาเฮ็ดใส่เฮาได้ซะ
อืมคิดจั่งใดมื้อนี้คือออกมาเว้าแบบนี้
นั่งเก็บเจียนั่งเก็บเจีย
เฮาอยากเว้า เฮาอยากเว้าแต่โดนแล้ว
หึ อยากเว้าแต่โลนแล้ว
มาอยู่กับลาวถามน่ะบ่กล้าเว้าบ่
มัน มันอึดอัดบ่
ฮะ
อึดอัดใจ
เว้าไปก็พอส่ำนั้นเว้าไปล่ะ
เว้าไปก็แบบว่าเจ้านี่เป็นคนบ่ค่อยสู้คนแล้วเขาเว้าแล้วก็อย่าเอาซื่อๆอื
อื
ม
ม สร้างว่าสะโม
อันประถามตอนบ่แบบว่าอยู่คนละบ่อนก็ เลาก็บ่ได้เว้าได้
อืม
ตอนมื้อรถเพหะจั่งใดว่าสิคุมคุมเฮาบาดเดียว
อืม
ตื่นมาเช้ามาเฮาว่าสิซื้ออันนั้นหัวเทียนใส่รถเฮาเพิ่นมีเงินแสนหนึ่ง
อืม อืม
แม่นเราก็เก็บออมไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาจักเจ้าคิดไปทางอย่างเดียว่
บ
หือ
หือมีแต่ให้อีชมพู่หมด
เอาในรายการเราเห็นคลิปนี้ก็เห็นเนาะเอาเจ้าเว้าอึดอัดใจแบบใดเอาเว้าออกมาเบิดหะมันแม่นบ่คือจะเว้านะเว้าให้มันถูกได้สะโมเอ้ย
อืม อืม
บ่แม่นว่าสิไปใส่ร้ายใส่ความกันได้เฮ้ย
แบบบ่อยู่เนาะเฮ้ย
อาบ่ต่อหน้ากันว่าเจ้าบ่เว้าเนาะ
อืม
เว้าตัวหน้าก็บ่แพ้เขาคือเก่า
เป็นจั่งใดเจ้าบ่แพ้
อะเขาเขาเว้าอยากชนะเดะเราก็ปล่อยให้เขาชนะไป
อืม โอ
เราเราจึงมาเว้านำหลัง
้
โอ้ดังกว่า
เออ
อือ
เว้าทีหลังดังกว่าเออถูกแล้วเนาะเอ้า
ก็สิว่าคันเว้าอยู่นำกันน่ะมันจักเป็นแนวใด
มายังเจ้าญาติผ้าฉะเบาะฉะโบงันยาคูมาบ่นี่
เก็บทางเหีย
โอ้
อ๋อ เลาก็พอได้แบบว่าซอกมาหาบ่ทันก็พอได้เบี่ยงผ้าสบงแทน <laughs> แม่นบ่
ยสะโมเนาะ โอ้ยสะโมเอามาให้หยังอะน่ะ
โอ้
เห็นอยู่
ย
เอามาซื่อ
ไสเก็บเอาหั่นเรานี่ฮะ
มีหยังเก็บมาหมดนะ
มีหยังเก็บเอาเบิดเจ้าบ่คิดบ่ว่าผ้าเพิ่นถิ้มเด้
เออก็เพิ่นถิ่มมาแล้วจะเก็บเอา
<laughs> โอ้ยเมื่อยเลย
ก็แม่นความลาว
ข้อยก็สู้ข้อยก็สู้เจ้าบ่ได้แล้วจ้ะ
ก็แม่นความลาวสะนวน
เคยเก็บไปอยู่วัดเราก็บ่กล้าเอาดอก
ถ้าเพิ่นบ่ถีบเลาก็คือสิบ่กล้าเอา แม่นความลาว
บ่นะความหมายว่าของเพิ่นถิ้มแล้วมันเปื้อนมันหยังแล้วเจ้าเก็บเอามาเฮ็ดหยัง
เก็บมาแม่นใช้
อืมว่าจั่งซั้นติอันนั้นจะเว้าโชข่อยอะนะ <laughs>
โอ๊ย
โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เออบัดนี้เพิ่นมาเว้าเรื่องอันแม่น้องชมโบบัดนี้อันที่เราบางดีกับเจ้าเด้เจ้าบ่ได้คิดเห็นบุญคุณเราบ่ซะ
อือ
หึ
โอ้ยมีหยังเขาก็เอาไปหมดแหละ
เอ้า มันหยังเราเอาไปคือบ่เห็นเราเอาไปหยัง
เอาเครื่องส่วนตัวเราเขาก็เอาไปหมดแหละ
มีหยังเครื่องส่วนตัวน่ะ
เป็นกระเป๋ากระเป๋าเราเก็บมาหั้นแหละ
อ้าว เลาบ่ได้ขอเจ้าบ่ซะ
เอ้า
บ่เอาไปเลย
โอ้ยเราก็บ่ได้ใช้โมแตกลูกไปแล้ว
แตกรูปจั่งใดมันยังอันนั้นอยู่
เอ้าเราซื้อใหม่เด้มื้อนั้นหั้น
บ่มันกระเป๋าอ่องใด
กระเป๋าหยังอีก
กระเป๋าพายคือแบบของเราพายมาหั้น
เอ้าแม่นซะบ่
กระเป๋าลายๆหั้น
เราเอาไปบ่
บ่เชื่อไปเบิ่งโลดเรือนเรือนอิชโบหั้น
เว้าอีหลี
เออ
อยู่ในเข่งบ่
บ่
เอ้า
แบบมันคือว่าเลาเอาไปก่อนแล้วบ่
เอาไปก่อนนั้นอีก
โอ
เราบ่ได้ขอเจ้าบ่ซะ
้
บ่เราว่าสิเอากระเป๋าตัวนั้นไปให้แม่เรา แล้วเพิ่นเอาไปก่อน
อืม
เจ้าได้เก็บบ่
เอา เราได้เก็บของส่วนตัวของเราเราไปผู้เดียวเรานะ
อืมคำหมายว่าเก็บได้ของไผของมันส่วนตัว
ตอนเรายังบ่ทันได้อยู่มามาอยู่นี่ค่ะ
อืมเจ้าเก็บก่อนหน้านี้
แม่น
โอ
อืมๆๆๆ
้
บัดที่ของเราน่ะบ่ได้มีแต่ว่าเราสิไปค้นของเราบ่คิดอีก
อืมประเทศของเจ้าเลย
ไปที่ของเราไป
เอามาคนเอาไปเบิด
อือมีแต่ว่าของเพิ่น
โอ้
อ่าเราบ่ได้ขอว่าโมเอ้ยเอื้อยขอเด้อนี่นั่น
ย
บ่เคยติจับออกมามีแต่ว่าอ้าวอันนี้เราว่าของเราติของเจ้าจะได้ของเอื้อยนี่แหละว่ะเขาก็เลยย้ายซะเออปล่อยให้เขาไป
อืม
เอ้าเจ้าตอบว่าบ่แม่นของเจ้าของข้อยเจ้าก็ว่าส่ำนี้ก็บ่ได้บ่
เอาของเขาอยากได้
โอ้ยสาวโม
ฟังเราเว้านี่แบบเว้าไปมันก็สิผิดกันซื่อๆหั้นนะ
รถเฮาแฮ่งเอาไว้นั่นซ้ำเนาะ
เนาะเฮ้ยบ่ได้เอามาพี่เนาะเบิ่งๆเอาไปเอาไปย้านเด้อ
งัวบ่
เออเฮ้ยเด้อ
มื้อน่ะมื้อวานมื้อซืนนี่เราเอาอิหยังเป็นน้ำหอกน้ำหอมเด้
ฮะ โอ้
โหด
เอาขายอันน่ะห้าหกอันห้าพันห้าหกอันห้าพันให้ฟรีก็มี
โอ้โหหาอันห้าบาท
ให้ฟรีก็มี
โอ้เพิ่นถีบบ่
อืม
เบิดคุณบ่สามมุกเจ้าว่า
บ่โชว์ฟรีมันสิหมดคน
โชพีโอ้นึกว่าน้ำหอมพังหูกินปุ้งบ่ข่อยก็
อือ น้ำหอมก็มีน้ำหอมอันหนึ่งค่ะ
โอ
เขาเก็บเมี้ยน
้
เอาเป็นหยังเพิ่นคือขายถูกแท้
อ่ะ
บ่แม่นขายถูกโซพีห้าหกอันนะหกพันเพิ่นขายนะ
ก็นั่นแหละจังว่าก็ถือ
เอาก็ถิ่มถังขยะแม่นบ่โม
ก็บ่ขายแบบนั้นเขาก็บ่เอาอีกแล้วจ้ะ
สาวโมเลยไปขายเขาได้ได้เก็บมาได้ไปขายเออ
เออเจ้าบ่เอาไปขายนะเออเขียวเพิ่นมาขายให้เจ้านะ
บ่เจ้าบ่ได้ใช้บ่เจ้า
อืม
อ้าวเป็นแนวใด
บ่ได้ใช้
เจ้าบ่ได้เป็นบ่
เขาใช้ยาคุม
อ้าว
เมียบ่มีผัวใส่ยาคุม
บ่มีผัวไปซักยาคุมบัด
เขาขานเป็นเมน
อ๋อ
โอ้โกยเทวดาซักตลอดบ่จักกำหนดได้ซักแม่นบ่
บ้านเมืองข้อย
อืม
หรือว่าเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นไปนำไปจักอันนี้บ่
อืม
คบสู่ดินบ่าวนำจักบ่โอ
เขาแบบนั้นมันก็บ่ได้เดะ
้ อืมก็เลยป้องกันตัวเองนำขี้คร้านเป็นเมนก็แม่น
โอ้
แม่น
โอ้อยู่กับผู้ชายก็แม่น
แม่น
โอ้สารภาพความจริงเลยเนาะ
ตายโม เจ้าคือเลือกทางชีวิตแบบนี้
อ้าวจั่งใดมันเอาไปเก็บแบบนั้นมันก็บ่ได้เดะ
เว้าเว้าตรงบ่เว้าซื่อๆบ่ความจริงบ่นี่นะ
เราเก็บคุมื้อเรายังไปลักเชื่องเมี้ยนแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนนะ
บ่ลักเชื่องหยังไว้นะ
อืม
อันน่ะแก๊สหั้นแหละ
โอ้
เชื่อเฮ็ดหยัง
อ่ะเชื่องแล้วเอาสิเอาหยังรถเอารถนี่ใช้ไปขาย
เออเอาไปจะไปเก็บเลยค่ะจะไปในใดค่ะ
ย่างไป
ย่างแต่พี่ฮอดพุ
อื้อ
ว่าติ
วานนี้ย่างหมดมื้อวานนี้เราว่ามื้อนี้เราว่าสิบ่มาแหละมื้ออื่นเราจั่งว่าสิมา
อืม
เราก็เลยจำเป็นมาพี้ก่อนว่าเพิ่นว่ามันมีเวียกเด้เพิ่นว่าสิมาติดอันนั้น จักเราสิติดหรือบ่เพิ่นว่าให้ติจ่ายเดือนละละแสน
เจ้าสิมีเงินให้อยู่บ่ล่ะเดือนละแสน
ก็ยังว่าหั้นแหละ
ติดหยังแหละ
ติดอันประกันภัยกันอันนี้เด้กันช็อตเด้
เออไฟกันช็อต
อืมภัยกันช็อตบัดนี้เอาขึ้นเทิงแม่นบ่ย้ายเบิดแล้วนี่
อืม
อืมเอาขึ้นเทิงพู้นแหละ
โอ้ไผสิย้ายให้
อันน่ะสร้างไผ
อืม
เออย้ายขึ้นเทิงน่ะดีแล้ว
อืมสบายบ่มี
บ่ต้องปะไว้แล้ว
เพราะว่า
ไผเสียบเนาะ
อืม
กลางคืนน่ะเราบ่ได้ไต่เดะคันเราบ่อยู่เรางับเบิด
อืม
เอาเว้าซุมื้อนี่เว้าตรงๆนี่คือเจ้าไปขายโตนำบ่นี่
ขายโตนำพร้อมหาเลาะเก็บพร้อม
ป๊าสามโมเฮ็ดไปทุทีปทั่วแดนแน่บัด
เอาเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดเฮ็ดโดนมานานน่ะบ่อันนี้
จะได้มา
ป๊า
โอ้มีคนอ่าวอยู่ติ
ฮะก็ ก็ไปกับผู้ผู้ผู้รู้จักหั้นแหละก็บ่รู้จักไผสิพาไป
ผู้ใดฮู้ฮู้ผู้บ่จัก
ฮะก็ผู้ว่าเลาแปลงรถให้ตอนนั้นแหละ
อ๋อ
ผู้ชายหั้นบ่
อืม
ไปเฮ็ดจั่งใดคือว่าไปพัวพันเขาแบบไรอัน
ไปขอเงินนำเลา
ขอเงินน่ะว่าข้อยบ่มีแหละข้อยให้นอนนำจั่งซี้โลดบ่
บางเทื่อเลาก็บ่ได้นอนนำบางเทื่อเลาก็เอาให้
อืม
อื
ได้เทื่อหนึ่งเทื่อเท่าใด
ม
บางเทื่อเลาก็ให้เทื่อละแสนสองแสนเลาให้
โอ้ถือว่าจ้าง
โอ้ จ้างนอนนำนะแม่นบ่เว้าแจ้งๆซะเนาะ
อ
แม่น
อืมื คันสิเว้าแล้วก็แบบว่าเราต้องการยามใดแม่นไปหาเลาโลดแม่นบ่
ม
แม่น มื้อใดเลาบ่มีเลาก็ให้เทื่อละห้าสิบ
ฮัลโหลแม่นไปหาเลา
อืม
บ่แหล้วเราก็ฝากเครื่องไว้นำเลาหั้นแหละ
เว้าพื้นเจ้าหั้นนะเราต้องการน่ะถือว่าฮัลโหลแหละแม่นไปแม่นบ่
เราก็อยู่นำเลาหั้นแหล้ว
โอ้ไปกินไปอยู่นำลาวหั้น
เออแต่ว่าอันน่ะแต่ว่าเราบ่ได้นอนดอกเพราะว่ากลางวันเพิ่นเปิดร้านเดะ
อยู่ในเมืองบ่จะเว้านี่
อือ
เอาบัดลูกเมียเพิ่นเด้ซะ
อื ม
เลาบ่มีเมีย
เลาโสดบ่
อือ
ดิ้นแต่คนเดียวนี่ติหรือว่ามั่วไปเบิด
แต่ผู้เดียวหั้นแหละ
เอ้ยเจ้าอย่าไปมั่วทุทีปใดสะโมยเป็นโรคเอก
โอ้ยไผสิกล้า
เสียชีวิตแท้ใดข้อยสิบอกเจ้าเด้อ เจ้าแฮ่งอันน่ะคนเว้าภายในเจ้าแฮ่งเปื้อนเปอะเนาะ
แม่น
เว้าซั่นซะ ผู้ชายก็จักมันสิเป็นแบบใดแบบใดแม่นบ่เลือดยามบ่คือกัน
อืม
โอ้ย
ติดเชื้อนำเขาแล้วแล้วได
เฒ่าซะบ่ เฒ่าซะบ่ผู้ชาย
เฒ่าแล้ว
เออแต่เราหาบ่ได้มีลูกมีเมียติ
ได้บ่ฮะ ห้าหกสิบได้บ่
เออบัดนี้เราเราเปิดร้านอันซ่อมบ่
บ่เลาเป็นยาม
โอ้ผู้ยามมันข่อยพี่ถามตะกี้หั้นแหล้วข่อยถามผู้ว่าบ่บ่บ่คนรู้จักที่ชื่อเพิ่นว่าแม่นบ่
แม่นผู้นั้นบ่
ผู้นั้นล่ะวะอันดี
อื
เพราะ ในตอนหน้าคันมีคนเขาเข้ามาอยู่นำเราบ่อยากเปิดเผย
ม อืมบัดนี้เขาบ่มีแล้วก็เลยเปิดเผยบัดนี้
อือ
ไผไผบ่มาอยู่ผู้สาวนะผู้สาวลาวบ่
บ่เอื้อยนี่
โอ้ โอ้ มื้อที่ว่าไปขอนอนนี่คือนอนนำผู้นี้แม่นบ่
โอ
ลางเทื่อก็บ่ได้นอน
้
เข้าไปหาเอื้อนี่ค่ะ เข้าไปแล้วไปเย็นเอาน้ำ เราก็เกรงใจเลาแหน่ เราก็ไปสากโทรศัพท์นำเลาคุมื้อคุมื้อเดะ เข้าไปเพิ่นไปเย็นเอาน้ำนำเลาก็กินข้าวนำเลา เลาเว้าเฮ็ดคือหิวนี่เลาว่า แล้วเลาเว้าใส่เลาว่า กูบ่ได้หาเงินมาเลี้ยงมึงได้ว่ะ
อืม แล้วคิดว่าเจ้าน่ะเอาคนอื่นไปกินข้าวกินน้ำนำเลา
บ่ เราน่ะเข้าไปได้ เราเข้าไปน่ะเราบ่ได้เอาหยัง
อืม
อืม
เราอยากกินน้ำเราก็กินอยู่น่ะเราก็ไป <coughs> บัดเอื้ออันนี้ไปเพราะว่าไปเย็นเอาน้ำ
อืม
บัดเจ้าของเรือนเพิ่นยังอยู่เราเพิ่น เขาเพิ่นแนมเบิ่งเราก็เกรงใจเขาบัดนี้เราเพิ่นอาศัยอยู่ในนั้นเดะ แล้วลุงเองเลาเว้าบัดนี้
อืม
อ
บางผู้นี่หันเราสิล่วงเกิน
ื ม
แม่น
เออแบบเราอยากจับหยังได้ก็จับ
แม่น
โอ้แล้วผู้นั้นแหละว่าข้อยบ่ได้หาเงินมามาเพื่อผู้นี้
แม่น
เออคันเจ้าน่ะบ่เป็นหยัง
พวกเราเข้าไปเราบ่ได้
เพราะว่าเราเป็นผู้สาวเลาเดะ
<laughs>
<laughs> เราก็สิว่าหยังแม่นบ่
อืม
อ้าว คือบ่ตัดสินใจเอาเลาโลดซั้นน่ะ อ้าว เลาเลี้ยงกุ้ม เลาเป็นยาม เลาเป็นอันนั้นอยู่เดะ
เราคุมื้อก็อยู่กับเลาแหละ
อายุว่าบ่เป็นตัวเป็นตนเนาะแบบคล้ายๆดิ้นกันไปซื่อ
เออ อืม สมมุติถือผ้าคาท้องมาเฮ็ดได้ได
เราสักยาคุม
อ่ะสมมุติซักมันก็ต้องพลาดเด้สมมุติอะ
อืม
อันนี้เดือนสามมันวันที่สามบ่
จดไว้แต้มไว้ข้างแน่บ่
ใบบินอยู่ในรถ
โอ้
เนาะครั้ง
เก็บไว้เรียบร้อย
โอ้
เออที่เจ้าไปหาทุกมื้อทุกมื้อแบบไปนี่คือไปหาเลา
ย
ลางเทื่อก็เข้าไปหาเลา ลางเทื่อก็ไปหาเลาะเก็บเลย ลางเทื่อก็บ่ได้แวะ
เออเพิ่นก็เก็บเครื่องได้แล้วแล้วก็มาไว้บ่อนนำลาวหั้น
อืม
เวลาได้เงินได้คำมาก็ปันลาวอยู่บ่
เลาก็บ่ได้เอานำแล้วเลาก็รู้อยู่เนาะ
เออแต่ว่าเจ้าน่ะเอานำลาวอืม
เลาให้ตลอดแม่นบ่ เจ้าไปขอเลาบ่ โอ้
เมื่อคืนนี้เลาก็ให้สี่สิบพัน เราว่ามาเสียค่าไฟ
อืม
อืม
มื้อหน้าหาคันเรา คันว่าเรา คันเราบ่จูงรถมานะ เราได้ขี่แล้วรถบัดนี้ค่ะ
อืม
อยู่นำเพิ่นหั้นแหละ อยากมาอยากมา
คือบ่ให้อันนั้นซะผู้บ่าวเจ้าแปลงให้ผู้ยามหั้น
ก็จั่งซั้นแล้วอะ
อืม
อืม
จั่งใดค่านำผู้นี้ค่ะ
อืม
เอาบัดนี้เด้เราไปแล้วเด้เราไปแล้ว
คุมอยากมา คุมอยากมา ว่าไปสิดูอยู่รถไปพู้น คันขนาดเราอยู่รถมาผู้เดียว
เออคือแบบว่าตอน
ก็เอาเงินมานำเลาเนาะอืม
ตอนรถเพหั้นน่ะตอนเห็นบ่ที่ซุเพิ่นขัดแย้งกันว่าสาวโมเพิ่นอยากอยากอยู่ก่อนหั้นนะเบิ่งก่อนบัดผู้นั้นบัดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หั้นนะอยากเอารถมาหั้น
อืม อืม อืม
คุมเรา
นะ เออ
เมือก่อนนะ เมือนะ เมือนะ ข้อยมีเวียก
เจ้าก็บ่เว้ารายละเอียดให้เนาะลานผู้นั้นบัดบ่รู้เรื่องรู้ราวอิสังนำเจ้า
อืม
เขารู้อยู่เขาเป็นผู้ใหญ่หะเขาเป็นแม่คนแล้วเขารู้อยู่
โหย
อืม
อืม
หรือว่าเราย้านเสียเงินบ่ซะหรือว่าแนวใดคันเอารถเข้าแปลงแล้วน่ะ
บ่ เราแบบเอารถเข้าไป ไปจอดเมี้ยนอยู่ในเมืองแหละ จอดรถเมี้ยนอยู่นั่นแหละสิเราไปหาเงินว่ะ
อืม
อืม
จอดเมี้ยนอยู่นั้น ได้ส่ำใดก็ค่อยโฮมไป
อืม
อยู่คนหนึ่งก็โทรหาซุเจ้า เราว่าสิโทรไปหาเลาเฮ็ดหยัง โทรไปเลาก็ช่วยหยังบ่ได้ดอก เราว่าซี้แหละ
อืมก็แม่นความจะอยู่ตัวนี้ก็เลยเนาะเพราะว่าข้อยอยู่ไกล
รถเราเพแต่ละเทื่อเราบ่ได้เคยโทรหาไผใด
เออ
อืม
มีแต่รับผิดชอบเองซ่อมเองแก้ไขปัญหาเอง
แม่น อื้อ
อ่ะแบบนั้นแหละถูกต้องเจ้าเองขี่เองเด้สิไปเดือดร้อนคนอื่น
เออ เออ คันเจ้าได้ เจ้าไปหาเงินเจ้ายังเข้าถุงเจ้า
อืม
เดี๋ยวนี้
เองเนาะคัน
เฮ็
อืม
รถเพ
ดจั่งใด รถเพโทรมาหาสาวนวล
เออ
มึงโทร โทรไป
อืม
เลาก็ช่วยหยังบ่ได้ดอก
บ่ให้เราโทรบ่มันน่ะ
อื้อ
เออ
อื ม
ปล่อยไป
พอจะว่าโอ้ยข้อยละว่าช่วยบ่ได้แล้วอยู่ไกลแล้วข้อยว่า
อืม
อยู่ใกล้ยังว่าสิเบิ่งว่าเป็นหยังเป็นหยังว่ะ
มื้อกลางคืน
อืม
บัดนี้โทรมาหาอีพ่ออีก โอ้ยบ่ต้องโทรก็อย่าดอกเราว่า จูงไปทางหน้าพู้น
อืม
คันเราอยู่ผู้เดียวหามื้อหน้าหา โอ๊ย รถเราได้ขี่แล้วบัดนี้
อืม
ตื่นมาเช้ามาเราก็สิไปซื้อหัวเทียน
เรื่องเจ้าไปแบบนี้ก็พ่อแม่ฮู้อยู่บ่เรื่องเจ้าไปแบบนี้
เราก็ไปหาเลาะเก็บเรานี่แหละ
เออ แล้วฮู้อยู่บ่แหละว่าเจ้าเฮ็ดแบบนี้
เลาก็รู้
แม่นบ่
อือ บางเทื่อเราก็บ่ได้เฮ็ด บางเทื่อเราก็ไปหาเลาะเก็บ
อืม
มันก็เจ้าไปแบะให้เราอยู่ตลอด
บางเทื่อเราก็ไปขอเงินนำเลา
เจ้าได้เบิ่งอยู่บ่คลิป
เบิ่ง
ที่เลาเว้าว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าพลาดมาอีกบัดนี้หั้นเลาตัดได้ไดบัดนี้
เราซักยาคุมสองเข็มนะ
โอ
เจ้าอย่าชะล่าใจอย่าคุมน่ะ
้ อืมบ่ได้นั่นได้นะ
เห็นบ่ผู้บางคนน่ะ
ไปร้อยถึงร้อยได้นะ
บางเทื่อมดลูกเราต่ำน่ะบัดมันพลาดก็พลาดได้สาวโมเอ้ยเจ้าต้องเซฟตัวเองดีๆได้ตัวนี้นะ
เดือนสามนี่เราก็ไปอีก
ตัวนั้นยังบ่มีปัญหาตัวที่เราอันตัวมั่วนี่แหละ
แม่น
อันตรายที่สุดแหละนี่ชีวิตเจ้าแล้วแหละ
หนึ่งก็ย้านเป็นอ่าเว้าภาษาลาวซะย้านเป็นเอดส์สองมาเจ้าสิเป็นหนองในค่ะข้อยสิบอกหนองในหาอันตรายเด้อข้อยบอก
อืม อืม อืม
เรามีแต่ไปหาเลาผู้เดียวแล้วก็นะหาผู้เขาสิกล้าเข้าหาเราหรือบ่ ตัวเหม็นปานนั้นน่ะ
เจ้าก็ฮู้อยู่ว่าตัวเองเหม็นเนาะ
โอ๊ย
แต่เรานี่บ่เลือกแม่นบ่
อันน่ะ คนบ่ใดก็มีแต่แต่นอน ทรงใดก็
ยังมีแต่นอน
อ้าว ถุงขี้เหงื่อแหละ
โอ้แล้วไปซะคิดว่าธงอันน่ะเสือธงเพนะเว้าไปแล้วชะโมนี่ก็ได้เนาะ
อืม
เมื่อวานมื้อซืนกัน <coughs> ได้ถุงเสื้อผ้าสองสอบ
อืม
แล้วเสื้อเมี้ยน
ย้านไผเอาไปเชื่อง
อือ นี่แหล้วเขาไปเอา
อืม
แต่บัดนี้อันข้อยสิถามเจ้าบัดนี้เด้อต่ออันแม่น้องส้มโอเด้อว่าเงินที่เราฝากมาให้เจ้าเสียค่าสังคมน่ะเจ้าเสียแล้วบ่
ยังบ่ทันได้เสีย
อ่าแล้วเอาเงินไปเฮ็ดหยังอันแสนหนึ่งน่ะ
เราก็ออกไปพู้นก่อนเดะ เราออกไปหาเงินก่อน
ย่างไปเลย
อื้อ
อืมจะได้เงินคืนอยู่บ่
ซื้อกินแม่นบ่อือ
แล้วให้เพิ่นแต่เราแบบ อันน่ะ มาเสียค่าไฟว่ะ
บัดนี้ผู้บ่าวเอาให้น่ะสี่สิบพัน
อือ
อืม
มันมาบ่ได้ให้ผู้บ่าวมาส่งบ่
มาส่งจะได้เราก็ขายาม
อืมแม่นว่าแบบกลางค่ำกลางคืน
อืม เราอยู่บ้านไกลแม่นบ่เราจึงรู้จึงรู้ว่าเราโสดซะเจ้าเมือเคยเมือบ้านเราบ่
เราก็อยู่นี่น่ะคือกัน
แม่นบ่เราโสดน่ะ
อื้อ มีแต่พ่อเราแหละขี่รถนำหลังให้
เอาก็อย่าแหล้วเจ้าไปซื้อมาซื้อ
อืม
เออ
เราก็สิคิดอิหยังเราก็บ่ได้คิดหยัง
คนบ้านใดลาวน่ะ
ในบ้านผู้สว่างใต้
อ้าวบ่แม่นน้องเห็นน่ะ
อืม
บ่
ใครสิบอกว่าน้องเห็นซะตอนน่ะตอนนั้นผู้นั้นคนหนึ่งบ่โอ
บ่ อันน่ะนับถือเขาเป็นอ้ายซื่อ
้
เขาหาเราพาเมือบ้านซื่อ
อืมนั่งดีๆเด้ขาอาน่ะ
นางจิบเจือแน่
เออจะนุ่งโชงสลิปอยู่บ่
คนเบิ่งทั่วโลกเด้อนี่
ฮะบ่ได้ใส่โอ
ก็เราสิเฮ็ดแบบนี้เราปวดก็โต
้ย ยามเลยได้สามโมเนาะเสื้อชั้นในก็บ่ใส่ส่งสลิปก็บ่ใส่
ใช่
ใช่อยู่เสียจังได
ใส่บ่โอ้
อ้า ว
เบิ่ง <laughs> คือยาน <laughs> โอ้โอ้ยสามโมยเหมือนเจ้าได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
กินแล้ว กินกินหมี่แล้วเราว่าสินอนว่ะ
กินแล้ว
อืม
อืมสินอน
อือ
อืมจะโมนี่เนาะ